สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้าและวันนี้เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ คลื่นความร้อนเผาจีนตะวันออกทำยอดใช้ไฟพุ่งสูงเกินพิกัด ขณะที่ผลผลิตข้าวจ่อเสียหาย อินเดียแจ้งตายกว่าหมื่น สังเวยภัยพิบัติธรรมชาติตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปัจจุบัน นอร์เวย์อ่วมอากาศสุดขั้วทำผลผลิตแซลมอนลด แต่ศัตรูแซลมอนเพียบ ปูสีน้ำเงินเอเรียนสปีชีส์บุกอิตาลี เสี่ยงทำระบบนิเวศล่ม เสียหายเป็นร้อยล้านยูโร ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ ติดตามการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จะมาฉายภาพ rebrand Go Green เพื่อความยั่งยืนแล้วคนไทยได้อะไร ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานสถานการณ์ความร้อนที่โลกกระทำกับมนุษย์อย่างโหดร้าย จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศยังคงมีเข้ามาในแต่ละวันอย่างต่อเนื่อง ไปดูที่แรกที่ประเทศจีนนะครับคลื่นความร้อนกำลังกระหน่ำโจมตีเมืองตามชายฝั่งทางตะวันออกของจีนทำให้ความต้องการไฟฟ้าสร้างความเย็นทั้งภายในบ้านและอาคารสูงเกินพิกัด ขณะที่อากาศภายนอกที่ร้อนจัดก็ไปทำให้ผลผลิตข้าวจ่อเสียหายครับ สำหรับเมืองที่กำลังประสบปัญหาใหญ่ขั้นหฤโหดนี้คือทางหางโจวแล้วก็เซี่ยงไฮ้นะครับ หางโจวนั้นเป็นเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่กว่า สิบสองล้านห้าแสนคน เป็นเมืองแห่งผู้ประกอบการและเป็นที่ตั้งของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่างอาลีบาบาและเน็ตอีสนะครับ ส่วนเซี่ยงไฮ้อยู่ทางใต้ของปากแม่น้ำแยงซี เป็นศูนย์กลางระดับโลกด้านการเงินนวัตกรรมและการขนส่ง มีประชากรอาศัยอยู่เกือบ ยี่สิบห้า ล้านคน ทั้งมากที่สุดในจีนและก็มากเป็นอันดับสองของโลกด้วยเมื่อคลื่นความร้อนโจมตีที่นี่จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ประชาชนจะต้องบริโภคพลังงานอย่างมหาศาลเพื่อความอยู่รอด จึงเป็นเหตุให้เราต้องเรียนรู้ผลกระทบที่ตามมาอย่างมากมายจากสภาพอากาศสุดขั้วที่เล่นงานที่นี่ครับ ที่เมืองหางโจวนั้นมีอุณหภูมิสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้วนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วมา ล่าสุดก็ได้มีการสั่งห้ามการใช้ไฟฟ้ากลางแจ้งที่ไม่จำเป็น และการแสดงแสงสีทั้งหมดในสัปดาห์นี้เพื่อประหยัดพลังงานเพื่อรักษาความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในหางโจวนะครับ ส่วนเซี่ยงไฮ้นั้นด้วยความใหญ่ของเมืองทำให้ความต้องการพลังงานสูงสุดของระบบไฟฟ้าเกิน สี่สิบ ล้านกิโลวัตต์เป็นครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเช่นกัน เฉพาะพื้นที่หลักอย่างเมืองหลู่เจียซุยก็มีการใช้พลังงานต่อหนึ่งตารางกิโลเมตรเทียบเป็นสองเท่าของแมนฮัตตันในนิวยอร์กหรือเขตกินซ่าในโตเกียวเลยนะครับนักอุตุนิยมวิทยาจีนกล่าวว่าอุณหภูมิที่ร้อนจัดในปีนี้ได้รับแรงหนุนจากภาวะโลกร้อน แม้ว่าขณะนี้กำลังได้รับผลบวกจากปรากฏการณ์ลานิญามาทำให้โลกเย็นลงก็ตาม ปีนี้จีนยังประสบปัญหาการมีฤดูใบไม้ผลิที่อบอุ่นที่สุดตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยสี่ หรือในรอบ หกสิบสาม ปีด้วยนะครับทำให้เกิดเดือนพฤษภาคมที่ร้อนที่สุดและสภาพแห้งแล้งในพื้นที่เกษตรกรรมตอนกลางของประเทศครับซึ่งคลื่นความร้อนในขณะนี้ดันมาเกิดพร้อมกับฤดูเก็บเกี่ยวข้าวในช่วงต้นในจังหวัดฝั่งตะวันออกของจีนด้วยชาวนาจึงเรียกร้องให้ทางการเพิ่มการชลประทานเพื่อให้ทุ่งนาเย็นลงบ้างนะครับ เรื่องของคลื่นความร้อนที่ปกคลุมทั้งโซนต่อไปนี้ที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเพราะว่ามีรายงานผู้เสียชีวิตจากความร้อนโดยเฉพาะการเป็นโรคลมแดดนั้นเกิดขึ้นในเกาหลีใต้แล้วก็ทางญี่ปุ่นด้วยทว่าจีนนั้นยังไม่ประกาศว่ามีผู้เสียชีวิตจากความร้อนจัดนี้หรือไม่อย่างไรจึงเป็นความน่าสะพรึงกลัวของอีกพื้นที่หนึ่งที่โดนสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานที่เราต้องมองไว้เป็นบทเรียนนะครับ แต่สำหรับอีกโซนก็คือโซนทางเอเชียใต้ครับชัดเจนอย่างมากกับการรายงานการโดนสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานอย่างหนักล่าสุดมีการเปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากแล้วนะครับเมื่อ รัฐบาลอินเดียแจ้งต่อรัฐสภาว่าต้องสูญเสียกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิตสังเวยภัยพิบัติทางธรรมชาตินับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบันท่ามกลางความกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจะมาฆ่าชีวิตชาวอินเดียมากขึ้นครับหากแยกให้เห็นความรุนแรงของผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่อินเดียเจอมากขึ้นก็พบว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หกสิบสาม เนี่ยอัตราการเสียชีวิตจากภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่ที่ปีละ สองพัน คนครับแต่พอ สามสี่ ปีให้หลังหรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาอัตราการเสียชีวิตพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ปีละ สองพันหกร้อย คนครับหรือร้ายแรงขึ้นโดยพื้นที่ที่มีการสูญเสียมากที่สุดก็คืออยู่ในแคว้นมคธและรัฐหิมาจัลประเทศซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากอุทกภัยที่ทั้งบ่อยและก็รุนแรงครับใน ห้า ปีที่ผ่านมาจึงมีชาวอินเดียเสียชีวิตจากภัยธรรมชาติแล้ว หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบหก คนและล่าสุดก็ยังคงเกิดดินถล่มรุนแรงในรัฐเกระทางใต้และฝนตกหนักอีกหลายครั้งในหิมาจัลประเทศที่ไม่รู้จะมีการสูญเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับ ขยับขึ้นไปทางสแกนดิเนเวียบ้างนะครับหรือทางตอนเหนือของยุโรปที่นี่ครับอยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือมากทีเดียวครับซึ่งแม้จะมีสภาพอากาศหรือภูมิอากาศแบบเขตหนาวแต่ก็หนีความร้อนของโลกที่โจมตีไม่พ้นเมื่อ อุตสาหกรรมการเลี้ยงปลาแซลมอนในนอร์เวย์กำลังเผชิญกับผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับจากก่อนหน้านี้เจอฤดูหนาวที่รุนแรงผิดปกติมาแล้วจนขณะนี้ก็โดนซ้ำด้วยอุณหภูมิที่สูงเป็นประวัติการณ์ทำปลาแซลมอนจะรอดยากแถมมีตัวป่วนเต็มท้องทะเลเลยครับนอร์เวย์ต้องเผชิญกับผลกระทบจากสภาพอากาศสุดขั้วที่รุนแรงและปรากฏการณ์เอลนิโยจึงตามมาด้วยน่านน้ำของนอร์เวย์ที่อุ่นขึ้นและการโจมตีของแมงกะพรุนที่แพร่ระบาดสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีทำให้ปลาแซลมอนที่เลี้ยงในภาคอุตสาหกรรมนั้นมีอัตราการตายเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์ถึง สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับนอร์เวย์นั้นเป็นประเทศผู้ผลิตปลาแซลมอนแอตแลนติกที่เลี้ยงในฟาร์มครับรายใหญ่ที่สุดในโลกครับคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลกทีเดียวนะครับโดยหวังว่าฤดูร้อนหรือช่วงนับจากนี้จะเป็นฤดูกาลที่ฟื้นตัวหลังโดนสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานในช่วงครึ่งปีแรกอย่างยากลำบากครับทว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์และน่านน้ำที่อุ่นขึ้นในขณะนี้กลับไปเพิ่มความเสี่ยงของเหาบนตัวปลาแซลมอนมากขึ้นด้วยครับการปรับตัวด้วยการเลี้ยงแซลมอนตัวอ่อนในสถานที่เพาะเลี้ยงบนบกให้นานขึ้นแม้จะช่วยป้องกันพวกมันจากสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงได้แต่ก็ไม่อาจลดอัตราการตายเมื่อต้องปล่อยปลาแซลมอนให้ไปเจริญเติบโต ในแหล่งน้ำธรรมชาติครับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนี้สภาอาหารทะเลนอร์เวย์ได้สั่งห้ามส่งออกปลาแซลมอนที่เป็นตัวนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานหรือมีบาดแผลและตายผิดปกติจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับยกเว้นแต่มีการแล่เป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมเช่นเนื้อแซลมอนหรือแซลมอนลมควันที่สามารถขายในตลาดต่างประเทศได้อย่างถูกกฎหมายนะครับจึงเป็นอีกผลกระทบจากสภาพอากาศสุดขั้วที่จะส่งถึงเราในฐานะผู้บริโภคที่อยู่ไกลจากนอร์เวย์เป็นหลายพันกิโลเมตรได้ในไม่ช้าแน่นะครับ เรื่องปัญหาผลกระทบจากศัตรูในแหล่งน้ำหรือเอเลี่ยนสปีชีส์ที่มาคุกคามสัตว์พื้นถิ่นเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะครับตอนนี้อิตาลีก็ปวดหัวครับจากการแพร่ระบาดของเอเลี่ยนในท้องทะเลด้วยเมื่อ ปูสีน้ำเงินสัตว์นักล่าจากแอตแลนติกตะวันตกได้มาแพร่ระบาดในอิตาลีกินทุกอย่างจนเกลี้ยงเลยครับทำการประมงอิตาลีอาจล่มสลายไม่ต่างจากปัญหาปลาหมอคางดำในประเทศไทยเลยนะครับ อิตาลีถึงกับต้องแต่งตั้งกรรมาธิการเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของปูสีน้ำเงินซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ก้าวร้าวและล่าหอยท้องถิ่นซึ่งอิตาลีนั้นเป็นผู้ผลิตหอยที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะครับแล้วก็เป็นอันดับสามของโลกด้วยการคุกคามนี้จึงเป็นภัยต่อเศรษฐกิจครับที่ตอนนี้ได้สร้างความเสียหายแล้วประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับและเสี่ยงจะทำลายระบบนิเวศทางทะเลทั้งหมดด้วยปูสีน้ำเงินนั้นมีถิ่นกำเนิดจากแอตแลนติกตะวันตกได้แพร่ระบาดในหลายพื้นที่รอบชายฝั่งอิตาลีโดยเฉพาะในเขตปากแม่น้ำโปทางตอนเหนือซึ่งความพยายามในการควบคุมจำนวนปูสีน้ำเงินด้วยการทำการประมงครั้งใหญ่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าปูสีน้ำเงินนั้นน่าจะเดินทางมาถึงอิตาลีผ่านเรือบรรทุกสินค้านะครับแต่ยังไม่ชัดเจนว่าทำไมจึงมีการเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วหรืออาจจะมีความเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือไม่หัวหน้าประสากรประมงจากปากน้ำโปกล่าวว่ามันเป็นหายนะเราไม่สามารถผลิตอะไรได้เลยเพราะว่าเราจับได้แต่ปูครับรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมอิตาลีนั้นยังคงกังวลว่าปูสีน้ำเงินอาจจะแพร่ระบาดไปยังส่วนอื่นของอิตาลีได้ด้วยนะครับจากทะเลอเดรียติกทางตะวันออกที่มีอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับปัญหาเอเลี่ยนสปีชีส์นั้นจึงเป็นเรื่องใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในหลายแห่งบนโลกนะครับไทยเราก็กำลังมีปัญหาประสบการณ์จากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำอยู่เช่นกันจึงยิ่งต้องให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหานี้ก่อนที่เราจะไม่เหลือความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานในอนาคตนะครับ และนี่คือความหลากหลายของข้อมูลที่เราต้องจับตาและเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นตามที่ต่างๆบนโลกและ Go Green ไปด้วยกันถึงจะหยุดยั้งและรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ และในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เราจะมาเจาะความเคลื่อนไหวขององค์กรระดับประเทศที่มีการขยับตัวครั้งสำคัญเพื่อมุ่งสู่การ Go Green และความยั่งยืนตามกระแสโลกครับเป็นอย่างไรและเราจะได้ประโยชน์จากความเคลื่อนไหวนี้แค่ไหนไปพบกับผู้ที่จะมาบอกถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่นี้กับท่านประธานกรรมการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณยุทธศักดิ์สุภสรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านที่มาร่วมรายการนะครับ
สวัสดีครับครับเป็น
วันนี้จะมาบอกอะไรคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องสำคัญเลยนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยุคที่เรามีการปรับบทบาทปรับทิศทางพูดง่ายว่า สาม ร้อยหกสิบ องศา Go Green เหมือนกันเลยนะครับเพื่อจะนำไปสู่เอาเรื่องของความยั่งยืนเอาเรื่องของความ
หมุนกันอย่าง นี้เลยนะครับ ครับ
green เนี่ยนะครับ
อ่า
มานำไปสู่เรื่องพลังในการขับเคลื่อนนะครับไม่เฉพาะในเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมเท่านั้น แต่หมายถึงเราจะดึงดูดการลงทุนนะครับทำให้ประเทศไทยเติบโตอย่างมีศักยภาพต่อไปครับ
แต่ตอนท้ายต้องบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมทางบ้านได้อะไร
อ๋อแน่นอนครับ
อ่ะงั้นน่าสนใจอย่างยิ่งพักสักครู่มาติดตามกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ